เอ้าดังเห็นเจไหมเนี่ยพอดีมีคนติดต่อซื้อโซ่ RK 300 เส้นเนี่ย
นั่นไงพี่
จะปรึกษาเจเอ้า โอ้ยเจ ของเต็มเลย พอดีเลยเจมาพอดีเลย โอ้ยกำลังหาเจอยู่เลยเจไปไหนมาครับเนี่ย
อ่ะ ซื้อของไปตลาดนะ
โอ้
มีอะไร
ของเต็มกล่องเลยแต่เจมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีอะไรอ่ะ
อืม
ของเยอะไหมเจ๊มาเดี๋ยวผมช่วยถือ
ซื้อมาก็ได้
โอ้โ
โอ้โ
ทำ
ห
ห
บ้าน
นี่แบกได้ขนาดนี้เลยเหรอเจ๊กล่อง โอ้โห
ไปซื้อตู้ซื้อข้าวกิน
อืม
แม้วันนี้มาต้อนรับมีอะไร ลูกค้าเหรอลูกค้ามาเหรอวันนี้
วันนี้
ลูกค้ามาเอาเจ๊
โอ๊ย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 เต็มไปหมดเลย
เอ้ยเอ้ย
เห็นที่แนะนำมากเลยเจ๊
นี่ 26ไซส์26 ไปดูเด็กทั้งร้านเลย
โอ้ยเจ๊พาไปดูเลยดีกว่า
โอเค
ไป
มีเยอะแยะ เนี่ย ไซส์26 29ไซส์มีเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้มีตั้งแต่ไซส์เล็กเลยใช่ไหมครับ
เวลาถ้าจะอยากใส่อะไรก็ดูเอา แล้วแต่รุ่นรถขนาดรถ มีไซส์ 26ไซส์33
อืม
39 40 48 45เยอะแยะไปหมดดูเอาเองแล้วเริ่มต้นด้วยราคา 2,300
โอ้ยไม่แพงนะเริ่มต้น 2,300ไม่แพง
เออ ใช่ใช่
แต่เห็นเจ๊แบกมาเมื่อกี้นี่คือว่าคุ้มเลยนะ
45 ลิตร
45 ลิตรโอ้โหจุได้เต็มกล่องเลย
โอ้ยเจ๊ใช้มาต้อง 5-6 ปีแล้ว
5-6 ปี แล้วก็ สินค้าแชทนี่รับประกันยังไงบ้างครับเจ๊
รับประกัน1 ปี
โอ้1 ปี
แล้ว ใช้ไปเถอะปีหนึ่งส่วนใหญ่ยังไงก็ไม่เสีย
แต่ส่วนใหญ่นี่ เกินปีแถมกันน้ำด้วยใช่ไหมครับเจ๊
ยังไงอะ ใช่ใช้ยังไงก็ไม่เสียขึ้นไปเหยียบก็ไม่แตกไปเอาลงไว้เจ๊เดี๋ยวลองเหยียบดูมา
โอ้โห
หล่นยังไงก็ไม่แตกลองหยิบมาดูสิเจ๊จะขึ้นให้ดู ที่เจ๊ไปของเจ๊อันใหญ่ยังไงก็ไม่แตกใบเล็กมันน่าจะแตกใช่ไหมแต่ลองดูที่เจ๊จะขึ้นไปเหยียบตรงนี้นะที่ว่ามันไม่แตก
ได้
รับรองได้เจ๊บอกเลยว่า ใบใหญ่มันไม่แตกแต่ใบเล็กแทนที่ว่าน่าจะแตกแต่มันก็ไม่แตกเดี๋ยวเจ๊ใส่ถุงเท้าก่อนมันหลุด
พูดเลยก็ได้
แป๊บนึงนี่ขั้นแรกไม่ต้องกลัว
โอ้โห
อายุก็เยอะขึ้นมาเหยียบดูยังไงก็ไม่แตก
โอ้โห บอกเลยว่าดีขนาดนี้
นี่
นี่ขอโทษนะที่ขึ้นไปเหยียบเพราะเราอยากจะให้ลูกค้ารู้ว่าของเขาดีจริงๆลองดูนะนี่ไซส์แค่26นะ ดูสิครับ
ดูดิ
ไม่ต้องเจ๊ก็ได้อมก็ได้
นี่
นี่
ดูดิยังไงก็ไม่แตก
จริง
ไม่แต่
นี่ดูไงดิ
โอ้โห
อมก็ขึ้นไปอมขึ้นไปดิยังไงก็ไม่แตกเจ๊การันตี
เดี๋ยว
ไม่ต้องถอดกลัวลื่น
โอมเหยียบเลยเหยียบโอนเหยียบเข้าไปเลย
นี่
เหยียบไปเลยไงก็ไม่แตกเชื่อเจ๊
นี่ครับ
เจ๊รับเลย
เดี๋ยวนะ ผมนี่น้ำหนัก บอกเลยว่าน้ำหนัก100โลนะไม่เป็นไรครับอันนี้คือ
เจ๊ใส่บางๆไม่อมลองขยมทีนะอมไม่ขยมจะรู้แล้วมันแตก
โอ้โหคุณภาพจริงๆครับเจ๊ บัวลื่น
ยังไงก็ไม่แตกลองเลยเชื่อเจ๊ลูกค้าจะได้กล้าการันตีกล่องแชร์ของเรา นะ
ผมบอกเลยแข็งแรงครับ
เนี่ย
แล้วก็
บอกแล้วว่า อันนี้แค่26นะแล้ว45 48 29อ๋อนี่ 29ไซส์ที่เจ๊ใช้คือ45
อัน นี้29
45เป็นต้นไหนครับเจ๊ต้นนี้ใช่ไหมของเจ๊
45ใช่ เนี่ยอย่างนี้ยังไงก็ไม่แตกใช้ไปเถอะ
ตัวนี้
อันนี้แบบของที่เจ๊ใช้เลย45ลิตร
45
โอ้ confirm เรื่องคุณภาพแน่นอนครับ
4-5 ปีที่เจ๊ใช้มา
อันนี้บอกเลยว่าเจ๊รีวิวเอง
เหนื่อยเหนื่อย ไม่มีอะไรละงั้นโอมก็ดูแล
โอ้ต้อง
เผื่อมีลูกค้ามาดูแลโอมก็หน้าร้านก็ฝากหน้าร้านด้วยฝากกล่องแชทนะคะด็อกเตอร์ไบ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณเจมากเลยครับก็โอ้โหมารีวิวด้วย
เหนื่อยไม่รู้
ตัวเองเลยครับวันนี้รีวิวด้วยตัวเองครับ
แล้วไม่บอกล่วงหน้าเลยนะ
เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับจะพา เจ๊ไปทำอะไรก็ติดตามกันได้เลยครับผม
โอเค
บอกเลยว่าเดี๋ยวมีต่อไปแน่นอนครับ
โอเคนะไว้เจอกัน